หลังเกมคุณภาพระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเหมือนเกมชี้ชะตาแชมป์ฤดูกาลนี้เลยจบเสมอกัน2-2 จนต้องมาลุ้นแชมป์ในนัดที่เหลือใครจะพลาดไม่ได้เลยมาดูกันว่า 7 นัดที่เหลือของทั้งสองทีมใครเจองานหนักกว่ากัน มาเริ่มที่ลิเวอร์พูลก่อนเลยลิเวอร์พูลเจอแมนยูไนเต็ดนัดหน้าเลยโดยเกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองนัดแรกเจอกันไปในบ้านแมนยูลิเวอร์พูลชนะไป5-0 นัดนี้มาเจอในบ้านลิเวอร์พูลไม่น่าพลาดยิ่งฟอร์มแมนยูช่วงนี้ก็ตามที่เห็นแต่เกมแดงเดือดอาจมีแรงฮึดให้แมนยูได้แต่ลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้ นัดต่อไปเจอเอฟเวอร์ตันนัดนี้ได้เล่นในบ้านอีกนัดเอฟเวอร์ตันทีมหนีตายตกชั้นเพิ่งชนะแมนยูมาแต่พวกเขายังไม่รอดพ้นการตกชั้นนัดนี้ต้องเปิดเกมแลกกับลิเวอร์พูลแน่นอน โดยนัดแรกลิเวอร์พูลไปเยือนโดยชนะเอฟเวอร์ตันไป4-1 ตอนนั้นเอฟเวอร์ตันฟอร์มถือว่าไม่แย่ยังโดนถล่มคาบ้านนัดนี้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านไม่น่าพลาด นัดต่อมาลิเวอร์พูลต้องไปเยือนนิวคาสเซิลถือว่าไม่ง่ายเลยนัดก่อนลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเชือดนิวคาสเซิลไป3-1 แต่นิวคาสเซิลตอนนี้ซื้อตัวผู้เล่นมาทีมดีขึ้นมากจนหลุดพ้นโซนตกชั้นมาได้ ถือว่าไม่ใช่งานง่ายเลยแต่คาดว่าลิเวอร์พูลจะเบียดเอาชนะได้ตามเคย และมาถึงนัดที่น่าจะหนักที่สุดในโปรแกรมในการเจอสเปอร์นัดนี้ลิเวอร์พูลได้เล่นในแอนฟิลด์นัดก่อนไปเยือนสเปอร์เสมอกัน2-2 ลูกทีมของคอนเต้น่าจะสร้างความลำบากให้ลิเวอร์พูลมากแน่ เกมนี้มีสิทธิ์ออกเสมอค่อนข้างมากทีเดียวถ้าลิเวอร์พูลชนะน่าจะไม่เกินลูกเดียว และมาเจอทีมของเฮียเจอราร์ดเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าโดยนัดแรกลิเวอร์พูลเฉือนชนะในบ้านได้1-0 จากลูกจุดโทษของซาร่าแต่ด้วยฟอร์มของวิลล่าช่วงนี้ดูแผ่วๆลงไปแพ้ติดกันหลายนัด ถ้าถึงตอนนั้นคงต้องมาดูฟอร์มกันอีกทีแต่คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านได้แน่นอนมาถึงเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องไปเยือนนัดแรกลิเวอร์พูลถล่มเซาท์แฮมป์ตันในบ้านไป4-0 ได้เหมือนบอลแพ้ทางลิเวอร์พูลน่าจะผ่านไม่ยากเลยแต่เซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่ยันเสมอแมนซิตี้ได้ทั้งไปกลับเลยประมาทไม่ได้เหมือนกันแต่เกมนี้คาดว่าลิเวอร์พูลจะชนะขาดลอยแน่นอน และนัดสุดท้ายของลิเวอร์พูลเจอวูฟแฮมป์ตันในแอนฟิลด์โดยนัดแรกบุกไปชนะมาได้แบบหืดจับ1-0 เกมนั้นเป็นมหาเทพโอริกี้ซัดประตูชัยช่วงต่อเวลาให้ลิเวอร์พูลชนะมาได้ วูฟแฮมป์ตันเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีแต่บทจะหลุดก็หลุดง่ายๆเลยเหมือนกัน เกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเบียดเอาชนะได้แน่นอนอาจจะหืดจับหน่อย มาถึงทีมแมนซิตี้บ้าง7นัดของแมนซิตี้ดูแล้วไม่น่ายากแต่ก็ไม่แน่นัดหน้านี้บุกเยือนไปเจอวูฟแฮมป์ตันโดยคู่นี้นัดแรกแมนซิตี้ชนะไป1-0 ถือว่าไม่ง่ายเลยแต่ว่าตอนนั้นวูฟแฮมป์ตันมีอาดามาตราโอเล่ตั้งแต่ตราโอเล่ไปบาซ่าทีมคุณภาพลดลงไปเหมือนกัน ส่วนแมนซิตี้พวกเขายังคงแข็งแกร่งขุมกำลังน่าจะถล่มวูฟแฮมป์ตันได้สบาย นัดต่อมาได้เล่นในบ้านตัวเองเจอไบรตันนัดที่แล้วซิตี้ไปเยือนกดไป4-1 มาเกมนี้ได้เล่นในบ้านซิตี้ไม่น่าพลาดน่าเอาชนะไปได้แบบสบายๆนัดต่อมาเจอวัตฟอร์ดในบ้านอีกไม่น่าเป็นงานยากเลยวัตฟอร์ดทีมหนีตกชั้นน่าจะถูกแมนซิตี้ถล่มแบบสบายๆอีกนัดแน่ ต่อมาบุกไปบ้านลีดส์ต้องบอกใส่สกอร์รอได้เลยซิตี้น่าชนะแบบไม่ยากอะไรผ่านคว้า 3 แต้มได้แน่นอนโดยนัดแรกแมนซิตี้เปิดบ้านถล่มลีดส์ไป 7-0 เลยชนะไม่ยากนะเกมนี้ นัดต่อมาแมนซิตี้ต้องเจอนิวคาสเซิลนัดแรกซิตี้บุกไปถล่มนิวคาสเซิล4-0 แบบสู้ไม่ได้แต่ตอนนี้นิวคาสเซิลก็เสริมทัพมาดีขึ้นแต่คิดว่าไม่น่ารอดแถมเล่นในบ้านด้วยแมนซิตี้น่าจะชนะได้ขาดลอยอีก แมตช์ต่อมาเวสต์แฮมเคยเจอกันแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะไป2-1 โดยเวสต์แฮมช่วงแรกฟอร์มดีเกาะกลุ่มหัวตารางลุ้น top four เลยแต่ตอนนี้เริ่มแผ่วๆลงและคงต้านซิตี้ไม่อยู่แน่นอน เกมนี้แมนซิตี้น่าจะชนะไปได้ไม่ยากและถึงนัดสุดท้ายของแมนซิตี้การเจอกับแอสตันวิลล่านัดแรกแมนซิตี้ไปเยือนเอาชนะไปได้2-1 นัดนี้แมนซิตี้ได้เล่นในบ้านดูแล้วลูกทีมเจอราร์ดไม่น่าจะต้านทานแมนซิตี้ได้แน่นอน ดูแล้วแมนซิตี้น่าจะคว้า 3 แต้มได้มาสรุปแล้วตามโปรแกรมของลิเวอร์พูลดูแล้วจะหนักกว่าแมนซิตี้อยู่เพราะมีเจอสเปอร์ด้วย การชิงถ้วยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อาจต้องลุ้นถึงนัดสุดท้ายเลยก็ว่าได้